หาสาระต่อไปที่ทุกท่านควรรู้ก็คือการรักษากระดูกหักด้วยเฝือกนะคะซึ่งเป็นวิธีการที่เราจะต้องรู้หลักการเพื่อจะลดภาวะที่ว่าการปฏิบัติตัวไม่ถูกต้องนะคะเมื่อประสบบัติเหตุด้วยแล้วเจอภาวะกระดูกหักและต้องรักษาด้วยเฝือกนะคะสิ่งสำคัญนะคะก็คือการดูแลตนเองนะคะอย่างรู้ทันเมื่อต้องเข้าเฟือกนะคะ เ,เขาบอกเลยนะคะว่าเมื่อเข้าเฟือกเนี่ยจะต้องไม่ลงน้ําหนักบนเฟือกจนกว่าเฟือกจะแห้งและแข็งนะคะซึ่งถ้าเป็นเฟือกพลาสติกใช้เวลาแห้งแข็งเนี่ยประมาณแค่1ชั่วโมงเองนะคะก็แห้งแล้วแต่ถ้าเป็นเฟือกปูนใช้เวลา2-3ถึงวันนะคะหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ของร้อนหรือของที่มีอุณหภูมิสูงเพื่อป้องกันไม่ให้เฟือกเนี่ยละลายนะคะควรวางเฟือกบนวัสดุที่นิ่มส่วนเวลาจะเคลื่อนย้ายให้ประคองเฟือกอย่างระมัดระวังอย่าให้กระทบกระแทก เพราะว่าเฝือกแตกได้นะคะโดยเฉพาะในช่วงเวลา48-72ชั่วโมงหรือ3วันหลังการใส่เฝือกนะคะอาการบวมเนี่ยอาจจะทําให้รู้สึกคับแน่นที่เฝือกและเกิดอาการปวดมากขึ้นซึ่งคุณสามารถลดอาการปวดบวมได้ด้วยการยกแขนหรือขาเนี่ยให้สูงกว่าหัวใจนะคะก็คือแขนหรือขาที่หักต้องยกให้สูงกว่าหัวใจแล้วก็ใช้ผ้าคล้องแขนวางขาบนหมอนผ้าหรือเก้าอี้ขยับ นิ้วมือนิ้วเท้าที่อยู่นอกเฝือกอย่างช้าๆแล้วก็ให้บ่อยๆแล้วก็เรื่อยๆนี่สําคัญมากนะคะเพื่อเพิ่มการไหลเวียนโลหิตแล้วก็เพิ่มการลดบวมได้นะคะและให้ใช้การประคบความเย็นบนเฝือกได้นะคะก็คือใช้ถุงน้ําแข็งนะคะหรือใช้น้ําแข็งใส่ถุงพลาติกแห้งๆแล้วคอยประคบบริเวณรอบๆเฟือกนะคะบริเวณที่มีอาการหัก เพื่อข่มพื้นที่ไว้นะคะเพราะว่าเฟือกมักจะร้อนอับชื้นนะคะทําให้คนที่เจ็บป่วยกระดูกหักเนี่ยหุดหนิดนะคะคันควรดูแลเฟือกให้แห้งอย่างสม่สมําเสมออย่าให้โดนน้ําแล้วก็อย่าให้น้ําเข้าเฟือกโดยเด็ดขาดอาจจะทําให้ผิวหนังส่วนที่อยู่ในเฟือกเปื่อยเน่าได้แล้วก็มีกลิ่นขึ้นมาแล้วติดเชื้อขึ้นมาได้โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นแพลกระดูกหักนะคะ ถ้าต้องอาบน้ำควรหุ้มเปลือกด้วยพลาสติกสองชั้นแล้วก็พันปากถุงด้วยเชือกให้แน่นพยายามอย่าให้สิ่งสปกปรกฝุ่นหรือทรายเข้าไปในเปลือกบางทีก็มีกลุ่มมดนะคะมดเนี่ยสำคัญมากเลยเข้าไปในเปลือกเนี่ยทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายนะคะต้องระวังไม่ควรดึงสำลีรองเปลือกออกนะคะและไม่ควรตัดขอบเปลือกเองหรือตัดเปลือกให้สั้นลงนะคะเพราะว่าดุลพินิษของแพทย์ผู้ทำการพัน เสือกให้เราเนี่ยเขามองว่านี่คือหลักการของการปกป้องกระดูกที่หักโดยการใช้เฝือกประคองอย่างถูกต้องแล้วอย่าไปดัดแปลงแก้ไขนะคะตัวเฝือกนะคะแล้วก็ไม่ควรใช้แป้งเนี่ยใส่เข้าไปในเฝือกหรือใช้มือหรือสิ่งอื่นใดแย่ yeah. หรือเกาเข้าไปในเฝือกโดยเด็ดขาดเพราะจะทำให้เนื้อเยื่อที่อยู่ในเฝือกเนี่ยเกิดแผลและกลายเป็นแผลติดเชื้อได้ง่ายถ้ามีอาการคันอาจลองใช้ที่เป่าผมนะคะเป่าบริเวณที่ใส่เฝือกดูก่อนนะคะ หรือรับประทานยาแก้แพ้แก้คันนะคะเช่นคอเฟนิรามีนนะคะหรืออาจจะใช้สเปรย์แป้งพ่นเข้าไปในเฝือกก็คือมียี่ห้อที่แนะนำก็คือ Cas ต o o m o r t t นะคะเมื่อมีอาการคันมากๆก็ควรไปพบแพทย์ได้นะคะสิ่งเหล่านี้เป็นเทคนิคนะคะที่ควรรู้ว่าถ้ามีการเกิดอุบัติเหตุกระดูกหักพอใส่เฝือกแล้วเราต้องรับมือให้เป็นดูแลตัวเองให้ถูกต้องนะคะเพื่อจะได้หายเร็วขึ้น แล้วก็ไม่ควรใช้อวัยวะที่รับบาดเจ็บมากเกินไปควรหลีกเลี่ยงการยกของหนักและขับรถจนกว่าก,กระดูกอาการกระดูกหักจะหายดีขึ้นหลังจากใส่เฟือกหากมีอาการปวดมากยิ่งขึ้นและรู้สึกคับเฟือกมากหลังจากยกสูงแล้วประคบเย็นแล้วรับประทานยาแก้ปวดแล้วอาการก็ยังไม่ดีขึ้นนิ้วมือหรือนิ้วเท้าที่ใส่เฟือกมีอาการสีเขียวคล้ำหรือซีดขาวบวมมากขึ้นมีอาการชาหรือรู้สึกซาซา ซึ่งเป็นอาการที่เกิดจากเือกเนี่ยไปกดเส้นประสาทมากเกินไปเราต้องรีบพบแพทย์นะคะหรือมีอาการปวดแสบปวดร้อนอาจเกิดเนื่องจากการกดผิวหนังมากเกินไปมีอาการบวมแดงบริเวณที่ต่ํากว่าเฝือกหรือขอบเฝือกอาจเกิดจากเฝือกทาให้เกิดการไหลเวียนของโลหิตไม่ดีนะคะมีเลือดข้างมีเลือดหรือน้ําเหลืองหรือน้ําหนองซึมออกมาจากเือกมีกินเม้นนะคะ แล้วก็ไม่สามารถขยับขยื่นนิ้วมือหรือนิ้วเท้าที่ใสได้เลยนะคะหรือ,อนิ้วมือหรือนิ้วเท้าที่อยู่นอกเฝือกก็ไม่สามารถขยับได้เลยเฟือกเนี่ยมีอาการหลวมมีอาการบุบสลายหรือมีอาการแตกแห้งนะคะหรือมีวัตถุปแปลกปลอมหลุดเข้าไปในเฟือกควรรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะไม่ต้องปล่อยไว้นะคะสิ่งเหล่านี้ต้องรีบแก้ไขค่ะ โดยทั่วไปถ้าไม่มีปัญหาหลังการใส่เฝือกแพทย์จะนัดผู้ป่วยมาตรวจซ้ําประมาณ 1- ถึงสองสัปดาห์เพื่อดูอาการแล้วก็เพื่อดูว่าถ้าเฝือกลวมหรือไม่ถ้าเฝือกลวมใส่ไปประมาณ 1- ถึงสองสัปดาห์ก็คือเฝือกมักจะลวมอยู่แล้วเพราะว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุเรามักจะบวมนะคะเพราะมีการอักเสบเมื่อการอักเสบลดลงกล้ามเนื้อก็รีบลงเฝือกก็จะหลวมถ้าหลวมมากก็อาจจะต้องเอ็กซเรย์และเปลี่ยนเฝือกใหม่แต่ถ้าเฝือกเป็นเป็นเฝือกลมก็สามารถเพิ่มลมให้เฝือกแน่นขึ้นไปได้ นะคะหรือถ้าเฝือกยังแน่นแล้วก็แข็งแรงดีอยู่แพทย์ก็จะนัดมาตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะทุก 1- 2เดือนเพื่อเอ็กซเรย์ดูจนกว่ากระดูกจะติดกันสนิทโดยแพทย์จะใส่เฝือกประมาณ4-6สัปดาห์นะคะก็คือเดือนครึ่ง เพราะในระยะนี้กระดูกมักจะเริ่มติดแล้วนั่นเองนะคะแพทย์ก็จะให้เปลี่ยนเฝือกนะคะมาเป็นเฟือกแบบชั่วคราวแทนเพื่ความสะดวกในการทํากายภาพบําบัดมากขึ้นเพื่อฟื้นฟูก,กล้ามเนื้อนะคะไม่ให้รีบนะคะเพื่อให้เรารับน้ําหนักเป็นใช้ชีวิตกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ดียิ่งขึ้นแต่กระดูกจะติดสนิทต,ต้องใช้เวลา4-6เดือนนะคะ คือ1-2เดือนเนี่ยเป็นช่วงเริ่มต้นของการติดแต่จะติดสนิท4 6เดือนนะคะต้องจำดังนั้นถึงแม้ว่าจะเอาเฟอกออกแล้วกระดูกที่หักก็ยังไม่ติดสนิทนะคะการลงน้ําหนักการใช้งานก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนําของแพทย์และเป็นไปได้ด้วยความระมัดระวงังไปงั้นก็กระดูกอาจจะหักเพิ่มอีกครั้งหนึ่งได้นะคะและถ้าหักเพิ่มอีกจะต้องเริ่มการรักษาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ และเราจะต้องไม่ตัดเฟือกออกเองเพราะอาจตัดผิวหนังหรือทําให้กระดูกเสียหายได้นะคะแล้วก็ที่สําคัญเมื่อถึงเวลาเอาเฟือกออกแพทย์จะใช้เลื่อยสำหรับตัดเฟือกโดยเฉพาะซึ่งใบเลื่อยจะเป็นแบบสั่นไปด้านข้างไม่ใช่เป็นใบเลื่อยแบบหมุนซึ่งเมื่อใบเลื่อยถูกกับสำรีรองเฟือกนะคะสำลีรองเฟือกจะไม่ขาดทําให้ผิวหนังไม่ได้รับอันตรายเลื่อยตัดเฟือกอาจทําให้เกิดเสียงดังและรู้สึกร้อนจากการเสียดสีแต่ไม่ทําให้เกิดอันตรายแต่อย่างใดนะคะ หลังจากถอดเฝืองอุปกรณ์ดำกระดูกออกแล้วอาจเกิดอาการข้อติดแข็งมีอาการบวมมีเนื้อปูดอยู่หลายสัปดาห์ส่วนในเด็กอาจจะมีขนขึ้นที่แขนหรือขาพอเพราะเฝือกทำให้รูขุมขนระคายเคืองผู้ที่กระดูกขาหาักอาจเดินไม่สะดวกอย่างไรก็ตามอาการดังกล่าวจะหายไปประมาณ2-3สสัปดาห์ส่วนกระดูกที่หักมักใช้เวลานะคะ4-6สัปดาห์ก่อนจะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมผู้ป่วยควรปรึกษาแพทย์และไม่หักโหมที่จะใช้อวัยวะ จุดนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ได้รับบาดเจ็บเพิ่มมากเกินไปนะคะเราต้องระมัดระวังให้มากค่ะส่วนการดูแลหลังจากเอาเฝือกออกก็ให้เริ่มทําความสะอาดผิวแบบบางเบาด้วยสบู่และน้ํอาอัดทาน้ํามันหรือโลชั่นเพื่อให้ผิวชุ่มชื้นและเริ่มเคลื่อนไหวข้อที่ถอดเฝือกออกทันทีโดยค่อยๆทาเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดให้ทําเท่าที่ทําได้และทําบ่อยๆถ้าพบว่ามีอาการบวมก็ควรยกแขนหรืคะ่ะ ที่หักนั้นให้สูงกว่าระดับหัวใจและอาจจะใช้ผ้าคล้องแขนนะคะวางขาบนหมอนผ้าหรือเก้าอี้นะคะยังไงก็ต้องให้สูงกว่าหัวใจเพื่อเพิ่มการไหลเวียนโลหิตกลับนั่นเองสําหรับการดูแลตนเองในกรณีที่ได้รับการผ่าตัดใส่เหล็กก็ให้วิธีการดูแลเนี่ยแบบเดียวกันกับใส่เฟื่อแต่ให้ระวังก็คือภาวะไข้เพราะอาการเพราะหลังการผ่าตัดมักมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายนะคะ ถ้าพบว่ามีไข้ต้องรีบไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลทันทียังไม่ถึงเวลานัดก็ต้องไปนะคะเพราะว่านั่นคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าเราติดเชื้อแล้วจากการผ่าตัดนะคะคทำแนะนําเกี่ยวกับกระดูกหกักเมื่อสงสัยว่ากระดูกหกักให้ปฏิบัติตามคําแนะนําในหัวข้อของการประถมพยาบาลแล้วก็ได้กล่าวรายละเอียดไว้เกือบทั้งหมดแล้วใน2องถึงคลิปที่ผ่านมาแล้วก็มีการเรียกรถพยาบาลได้ถ้ามีอาการผิดกติ การดามกระดูกส่วนที่หักชั่วคราวถ้ามีเลือดออกให้ห้ามเลือดก่อนอย่าลืมนะคะต้องห้ามเลือดก่อนนะคะแล้วก็พอห้ามเลือดได้ปุ๊บแล้วก็ค่อยดามกระดูกที่หักนะคะเพื่อให้บริเวณที่หักมาอยู่นิ่งๆไม่เคลื่อนไหวลดอาการเจ็บปวดด้วยแล้วก็ลดแรงกระแทกแล้วก็ป้องกันไม่ให้กระดูกที่หักไปทิ่มแทงอวัยะวะกล้ามเนื้อหรือเนื้อเยื่อหรือเส้นประสาททําให้สูญเสียความรู้สึกไปนะคะเพราะว่าจุดที่หักเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดการ ภาวะรุนแรงได้ถ้าปฐมพยาบาลหรือการดูแลไม่ถูกวิธีนะคะแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างง่ายและก็สะดวกและก็ทําให้ถูกวิธีด้วยนะคะกรณีที่อยู่ใกล้โรงพยาบาลค่อนข้างมั่นใจว่าการบาดเจ็บนั้นไม่รุนแรงก็ให้ตัดสินใจขับรถพาผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลได้เองเลยแต่ต้องผ่านการปฐมพยาบาลเบื้องต้นซะก่อนก็คือห้ามเลือดแล้วก็ดามไว้ก่อนนะคะ โดยธรรมชาติแล้วนะคะกระดูกที่หักจะสามารถต่อได้เองได้ดังนั้นการรักษากระดูกนะคะจึงควรมีการดึงกระดูกให้เข้าที่และตรึงไว้อาจจะดามหรือเข้าเฝือกไม่ให้เลื่อนจากแนวปกติแล้วรอให้กระดูกติดกันเองจนสนิทซึ่งจะใช้เวลาประมาณเหมือนที่กล่าวไว้อะค่ะก็คือ4-6เดือนทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอาการของผู้ป่วยในเด็กเนี่ยหายเร็วอยู่แล้วนะคะ ตำแหน่งของกระดูกที่หักก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้หายเร็วขึ้นนะคะเช่นแขนเนี่ยจะหายเร็วกว่าขาและลักษณะของกระดูกที่หักนะคะซึ่งแพทย์จะเพียงประมาณระยะเวลาให้ได้คร่าวๆแต่จะตัดสินใจว่ากระดูกติดดีแล้วก็ต่อเมื่อเอ็กซเรย์ภาพกระดูกแล้วพบว่ามีกระดูกใหม่มาพอกบริเวณส่วนที่หักเขาเรียกว่าแคลรัสนะคะมากเพียงพอซึ่งโดยทั่วไปแล้วมักจะพบประมาณ4ี่ถึงสัปดาห์ขึ้นไปที่จะมีแคลรัสเกิดขึ้นนะคะ ในการกลับมาใช้งานของกระดูกนะคะหลังจากมีการถอดเฝือกหรือมีการเริ่มลงน้ำหนักนะคะกายภาพบาบัดจะแนะนำเราได้ดีที่สุดจะต้องได้รับคําแนะนำทั้งจากแพทย์ผู้ทำการรักษาก่อนเสมอหรือกายภาพบาบัดก่อนเสมอเพื่อป้องกันไม่ให้กระดูกหักซ้ำกระดูกไม่ติดกระดูกติดแล้วผิดรูปกระดูกสั้นยาวไม่เท่ากันนี่ก็เกิดขึ้นได้หลักการผ่าตัดหรือลําการใส่เฝือกนะคะ การรักษากระดูกที่หักด้วยตนเองหรือผู้ที่ไม่ได้เรียนรู้วิธีการรักษาอย่างถูกต้องซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ควรทําอย่างยิ่งโดยเฉพาะในปัจจุบนันมีผู้ป่วยจํานวนไม่ไม่น้อยเลยนะคะที่ยังนิยมวิธีการรักษาแบบหมอกระดูกแผนโบราณน,นะคะทั้งหมอพื้นบ้านหมอพระซึ่งกระจายอยู่ในชุมชนทั่วไปมีการหมอเป่านะคะถ้าเป็นกระดูกหักแบบชนิดธรรมดาไม่รุนแรงก็อาจจะได้ผลดีแต่ถ้าเป็นชนิดรุนแรงกระดูกอัก ไม่ติดกันเลยก็มีนะคะหรือติดได้ไม่ดีผิดรูปไปเลยหรือผิดติดแล้วผิดที่ผิดทางแขนขาโกงนะคะหรือใช้กันหรือใช้งานไม่ได้อีกต่อไปทําให้เกิดความพิกลพิการตามมาได้ดังนั้นจําเป็นต้องให้แพทย์เป็นผู้แก้ไขปัญหานะคะภายหลังซึ่งเป็นการรักษาที่ช้าไปแล้วนะคะทําให้ผิดรูปหรือถึงขั้นพิกลพิการได้เลยก็มีดังนั้นประชาชนและ หมอที่รักษากระดูกแผนโบราณจะควรมีความรู้เกี่ยวกับวิธีการรักษากระดูกของแพทย์แผนปัจจุบันให้มากขึ้นและให้ความร่วมมือในการสนับสนุนให้ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาอย่างถูกต้องและเหมาะสมต่อไปซึ่งจะเป็นจรรยาบรนนะคะเพื่อส่งเสริมให้ผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะชาวบ้านเนี่ยมักมีความเชื่อและมีความกลัวเกี่ยวกับการรักษาเกี่ยวกับกระดูกของแพทย์ในแผนปัจจุบันค่อนข้างมากบางทีก็เชื่อว่าใส่ปุ๋นนั้นๆจะทำให้เนื้อเน่าอยู่ในเฟือก นะคะกลัวที่จะถูกตัดแขนตัดขาทิ้งรู้สึกว่าผู้ป่วยนอนอยู่บนเตียงและใช้น้ําหนักถ่วงกระดูกให้เข้าที่เป็นเรื่องหน้าทรมานน่ากลัวแล้วก็ไม่คิดเลยว่าแพทย์จะไม่ได้ทําอะไรให้ดีขึ้นมีแต่นอนดึงไว้อย่างนี้นะคะซึ่งเป็นความเชื่อที่ชาวบ้านกลัวแล้วก็เรื่องนี้แพทย์เนี่ยผู้ให้การรักษาจะเป็นผู้พิจารณาชี้แจงพูดคุยกับผู้ป่วยเองเพื่อให้เข้าใจเหตุผลและวิธีการรักษาอย่างถูกต้องนะคะตามขั้นตอนตามลําดับของแพทย์ต่อไป สำหรับหัวข้อต่อไปที่เราควรรู้ก็คืออาหารบำรุงกระดูกหักมีนะคะก็คือเน้นกลุ่มที่เพิ่มแคลเซียมให้กับกระดูกเพื่อส่งเสริมให้กระดูกเนี่ยสามารถรักษาตนเองได้ดีขึ้นเกิดคอรัสได้เร็วขึ้นนะคะอาหารที่มีแคลเซียมสูงก็คือนมสดปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะกบเขียดแยโยเกิร์ตกลุ่ม กุ้งกะปิเต้าหู้เป็นต้นแต่การบริโภคแคลเซียมเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอต่อการเสริมสร้างกระดูกเพราะนอกจากการบริโภคแคลเซียมแล้วกระดูกยังต้องการวิตามินดีค่ะเพราะว่าวิตามินดีทําให้มีการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูกแล้วก็นําแคลเซียมไปใช้ได้ดีขึ้นในการสร้างเม็ดเลือดสร้างเสริมภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็ที่สําคัญก็คือทําให้กระดูกหายผุหายพุนนะคะ อาหารที่มีวิตามินดีสูงก็คือกลุ่มนมผุมปลาแซาลมอนกุ้งเป็นต้นแล้วก็การอาอบแดดนะคะอ่อนๆก็ช่วยกระตุ้นการสร้างวิตามินดีแล้วก็ร่างกายก็ดูดซึมวิตามินดีได้แล้วก็ดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้นไปอีกส่วนแมกนีเซียมก็ช่วยดูดซึมและใช้วิตามินดีให้ดีขึ้นอาหารที่มีแมกนีเซียมสูงก็คือกลุ่มถั่วเปลือกแข็งกลุ่มอัลมอน์ผักขมถั่วอัลฟาฟานะคะ ก็มีวิตามินเคตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงไม่หักง่ายอาหารที่มีวิตามินเคสูงก็คือกลุ่มผักขมบ็อกโครี่ผักเขียวผักใบเขียวๆต่างๆนะคะแล้วก็มีสารอาหารตัวอื่นที่จําเป็นต่อการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูกนะคะมากขึ้นก็มีแมงกานีสสังกะสีทองแดงนะคะในแต่ละวันร่างกายควรรับประทานแมงกานีสสังกสีทองแดงเหล่านี้นะคะก็หาได้ง่าย โดยอยู่ในถั่วธัญพืชต่างๆมะเขือเทศสับประรดเต้าหู้แล้วก็ในทองแดงและแมงกานีสเนี่ยที่มีสูงมากก็จะเป็นอาหารทะเลเนื้อแดงถัว่วแล้วก็แหล่งของสังกะสีนะคะก็จะอยู่ในอาหารทะเลเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็กลุ่มของอาหารเป็นยาเนี่ยก็ช่วยำบำบัดให้เราหายเร็วขึ้นแค่รับประทานบริโภคอาหารให้เป็นนะคะส่วนวิธีการป้องกันกระดูกหักสำคัญมากๆทุกคนต้องเข้าใจว่าพฤติกรรมเสี่ยงในการทํางานการใช้ชีวิตประจำวันอาจจะเกิดภาวะกระดูกหักได้ง่ายโดยเฉพาะกลุ่มที่มีปัญหารอยโรคกระดูกผุกระดูกฟุนนะคะโรคเรื้อรังอยู่แล้วนะคะหรือสูงวัยนะคะ ซึ่งเราจะต้องป้องกันแล้วก็เรียนรู้ว่าพฤติกรรมเสี่ยงที่จะอาจจะทําให้เกิดภาวะกระดูกห,กหักมีแน่นอนเราต้องป้องกันกันนะคะโดยนะคะผู้ปกครองเนี่ยควรดูแลเด็กให้ดีนะคะเพื่อระมัดระวังไม่ให้เล่นโซนจนเกินไปการกระโดดจากที่สูงลงมานะคะ หรือว่ามีพื้นนะคะที่ลื่นหกล้มง่ายนะคะก็ต้องดูแลถ้ามีน้ํามีอะไรอยู่ตามพื้นนะคะทั้งเด็กและผู้ใหญ่เราต้องดูแลให้ดีขึ้นนะคะเพราะว่าผู้สูงอายุก็ลื่นลม้มหกล้มง่ายเหมือนกันถ้ามีสิ่งกีดขวางอยู่บนพื้นนะคะ รวมถึงการปิดหน้าต่างหรือการมีสิ่งของกัน้นตรงทางขึ้นลงบันไดนะคะเป็นการป้องกันเด็กเล็กพัดตกลงจากบันดไดได้หรือผู้สูงไวัยได้นะคะไม่ควรวางสิ่งของทิ้งไว้ตามทางเดินหรือบันไดเพื่อป้องกันไม่ให้สะดุดล้มนะคะหรือในกรณีที่ต้องใช้บันไดหรือนั่งร้านคนเด็กเลี้ยงกันนั่งอยู่บนขั้นที่สูงสุดนะคะรวมทั้งให้คนอื่นช่วยจับราวบันไดไว้ในกรณีที่ขึ้นไปด้วยนะคะในกลุ่มผู้สูงวัยนะคะหรือเด็กนะคะ คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งที่ขับรถหรือรถโดยสารรถยนต์นะคะอันนี้เป็นความเข้าใจที่ตรงกันนะคะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเราเราไม่ประมาทเขาประมาทก็มีนะคะหรือถ้าเราประมาทเขายิ่งประมาทอุบัติเหตุยิ่งรุนแรงก็มีดังนั้นการรักชีวิตการห่วงใยตนเองและดูแลตนเองอย่างถูกต้องก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่ลดอุบัติเหตุได้นะคะ การสวมอุปกรณ์ป้องกันการกระแทกเมื่อขับขี่จักรยานยนต์ก็คือ,อและทํากิจกรรมผาดโผนต่างๆเช่นหมวกกันน็อกนะคะใส่สนับมือสนับเข่าสนับซอกช่วยได้นะคะลดอุบัติเหตุได้ในกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะโรคกระดูกพุนควรมีการออกกําลังกายอย่างสม่ําเสมอเพิ่มความแข็งแรงและก็สมดุลให้มวลกระดูกมีการรับวิตามินดีและรับประทานแคลเซียมเสริมอย่างเหมาะสมซึ่งควรปรึกษาแพทย์หรือขอคําแนะนําจากนักโภชนาการนะคะ เพื่อให้ได้รับอาหารอย่างถูกต้องต่อไปเพราะว่าการดูแลตนเองนะคะแล้วก็ปกป้องตนเองเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดนะคะก็คิดว่าสาระน่ารู้เรื่องกระดูกหักทั้งหมด4คลิปปรีโอน่าจะเป็นองค์ความรู้ที่ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างและทําให้ทุกท่านได้มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นในการปกป้องตนเองเพื่อปกป้องคนที่เรารับด้วยแล้วก็ส่งเสริมให้อ่าไม่เกิดอุบัติเหตุ ไม่มีการสูญเสียเกิดขึ้นลดอันตรายต่างๆให้ได้นะคะเพราะว่าเราก็ไม่อยากเสียใจที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นทุกครั้งแต่ถ้าเรารู้จักวิธีการรับมืออย่างถูกต้องปกป้องทุกคนได้เราก็จะสบายใจและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นก็เป็นความปรารถนาดีนะคะที่มอปอตั้งใจที่จะทำคลิปความรู้ต่างๆขึ้นมาเพื่อปกป้องทุกคนรู้ไว้ใช่ว่าไซบาแบดฮามขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขสวัสดีค่ะ